สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องการแยกตัวประกอบนะคะ ในที่นี้การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนแสดงจำนวนนับในรูปของการคูณตัวประกอบเฉพาะนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบโดยใช้การคูณค่ะ มาดูข้อหนึ่งเลยนะคะ สิบแปด นะคะ สิบแปด ได้มาจากสองคูณเก้านะคะ ต่อไปก็คือเราจะมาแยกที่เลขเก้านะคะ เลขเก้าก็มาจากสามคูณสามนะคะ สองเราก็จะดึงลงมาค่ะ จากนั้นเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะ คือสองคูณกับสามยกกำลังสอง เพราะว่ามีสาม สองตัวนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ ยี่สิบหกนะคะ ยี่สิบหก ได้มาจากสองคูณสิบสาม สองก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สิบสาม ก็ได้เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ คำตอบก็คือ ยี่สิบหก เท่ากับสองคูณกับสิบสามนะคะ ข้อสามค่ะ สามสิบสองนะคะ ได้มาจากสองคูณสิบหก ต่อไปเราจะแยกสิบหกนะคะ สิบหก ก็แยกได้มาจากสองคูณแปดเป็นสิบหกนะคะ จำนวนตัวไปที่เราจะต้องแยกก็คือแปดนะคะ ก็คือสองคูณสี่เป็นแปดแบบนี้ค่ะ จำนวนที่เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วเราก็ดึงลงมานะคะ จำนวนถัดไปก็คือสี่ค่ะ สี่แยกได้เป็นสองคูณสองนะคะ มีสองทั้งหมดห้าตัวก็จะได้เป็นสองยกกำลังห้าค่ะ ต่อไปข้อสี่นะคะ สี่สิบสองค่ะ สี่สิบสองก็ได้มาจากสองคูณกับยี่สิบเอ็ด แยกยี่สิบเอ็ดนะคะ ได้เป็นสามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ดึงสองลงมานะคะ ดังนั้น สี่สิบสอง เท่ากับสองคูณสามคูณเจ็ด ต่อไปข้อห้าค่ะ ข้อห้า แปดสิบแปดนะคะ แปดสิบแปด แยกมาจากสองคูณกับสี่สิบสี่ สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ แยกสี่สิบสี่ ก็คือสองคูณกับยี่สิบสองนะคะ ดึงสองลงมานะคะ สองทั้งสองตัวดึงลงมาเลย ก็ไปแยกยี่สิบสอง ได้มาจากสองคูณสิบเอ็ดนะคะ ดังนั้นมีสอง สามตัวเป็นสองยกกำลังสามคูณกับสิบเอ็ดค่ะ ข้อหกค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ได้มาจากสองคูณกับหกสิบสอง แยกหกสิบสอง ได้เป็นสองคูณกับสามสิบเอ็ดนะคะ ทั้งหมดเป็นจำนวนเฉพาะแล้วมีสอง สองตัวนะคะ กลายเป็นสองยกกำลังสองคูณกับสามสิบเอ็ดค่ะ จบแล้วค่ะ